สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูนะคะใน Hallo Thai Deutsch ค่ะ วันนี้นั่งท่าแปลกๆสงสัยใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นมาม่าบลูจะมาพาแนะนำพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานเกี่ยวกับ หากเราเป็นตะคริวที่ขานี่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องนวดเลยนะคะ ยิ่งนวดยิ่งทำให้กล้ามเนื้อที่ขาเรายิ่งช้ำยิ่งปวด หลังจากที่ตะคริวหาย สูตรนี้ได้ความรู้มาจากลุงสเตฟานค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ พอมองเห็นมาม่าบลูอยู่ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ถ้าหากเราเป็นตะคริวเรากำลังนอนอยู่นะคะ แล้วไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อตรงขาด้านขวาหรือข้างด้านซ้ายนี่ก็ตามนะคะ ที่เกิดตะคริวขึ้น พอเวลาเกิดตะคริวขึ้น เวลาเรานอนหรือเรานั่งก็ช่างนะคะ ให้เรารีบลุกขึ้นเลยค่ะ พอลุกขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สมมติขามันกำลัง น่องกำลังปั้นอยู่นะคะ ให้กระแทกส้นเท้าเรานี่นะคะ ลงไปที่พื้นแรงๆเลยค่ะ 2-3 ครั้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วกล้ามเนื้อเราที่มันบิดตัวที่มันไม่ลงล็อกมันจะเข้าล็อกค่ะ โดยที่เราจะไม่เจ็บปวดเลย แต่ถ้าหากใครเป็นมากอาจจะต้องกระแทกถึง 5-7 ครั้งค่ะ ให้ลองดูค่ะ เคล็ดลับนี้ง่ายๆ และไม่ปวดเลยค่ะ มาม่าบลูลองมาแล้วค่ะ คราวนี้มาม่าบลูเดินใกล้เข้ามานะคะ เพื่อให้เห็นว่าถ้าหากเราเป็นตะคริวนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ช่าง นี่นะคะ ส้นเท้าเรานี่นะคะ กระแทกลงไปเลยนะคะ ในช่วงที่เราเป็นค่ะกระแทกลงไปแบบนี้ นะคะ กระแทกพื้นลงไปค่ะ แล้วกล้ามเนื้อนะคะจะเข้าล็อกโดยที่เราไม่ต้องนวดเลยค่ะ เอาละค่ะ ลองทำดูกันนะคะ โดยไม่ต้องนวดเลยค่ะ พอขาเริ่มเป็นตะคริวนะคะ ให้ลุกขึ้นยืนนะคะ และกระแทกส้นเท้าอย่างที่มาม่าบลูทำให้ดูนะคะ ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ แต่ถ้าหากเป็นมากก็ประมาณ 5-7 ครั้งค่ะ รับรองค่ะว่าหายกล้ามเนื้อมันจะเข้าล็อกของมันเองโดยอัตโนมัติ มาม่าบลูลองตรงนี้มาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานลองทำดูค่ะ แล้วได้ผลยังไง สามารถเขียนบอกมาม่าบลูได้นะคะ และมาม่าบลูขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ คือว่า ลองสังเกตว่าเราดื่มน้ำปริมาณน้อยไปหรือเปล่านะคะ ถ้าหากเราดื่มน้ำแต่ละวันนั้นในปริมาณที่น้อยไป ขอให้ดื่มน้ำเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในระยะแรกอาจจะต้องเข้าห้องน้ำเพิ่มหน่อยนึง คือบ่อยครั้งหน่อยนึง แต่มันก็จะทำให้ระบบภายในของเรามันจะดีขึ้นนะคะ น้ำนั้นก็คือเป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะ มีเคล็ดลับอะไรดีๆ จะบอกกันเพิ่มเติมต่อไปค่ะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ